เส้นทางการท่องเที่ยวเริ่มต้นด้วยการล่องแพที่บ้านห้วยพ่าน หมู่ 13 ตำบลเปือ โดยลงล่องแพไปตามลำน้ำน่าน ระยะเวลาล่องแพประมาณ 2 ชั่วโมง พร้อมชมธรรมชาติ สัมผัสสายน้ำน่านอันบริสุทธิ์และเย็นสบาย ไปสิ้นสุดที่บ้านดอนศพเปือ หมู่ที่ 7 ตำบลเปือ ลงจากแพแล้วไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบ้านดอนศพเปือ จากนั้นจึงเดินทางโดยรถยนต์ ไปพักผ่อนกับน้ำตกอันเย็นฉ่ำที่น้ำตกตาดม่าน ซึ่งตั้งอยู่ในเขตบ้านวังทอง หมู่ที่ 3 ตำบลพระพุทธบาท ลักษณะของน้ำตกตาดม่านนี้ เป็นน้ำตกที่มีลักษณะเป็นลานลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้นๆ รวม 6 ชั้น ในระหว่างการสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวดังกล่าว คณะได้แวะนมัสการพระธาตุจอมกิติ ซึ่งเป็นพระธาตุเก่าแก่ และกำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะ จากนั้นได้นมัสการรอยพระพุทธบาทบ้านเหล่า แล้วจึงเข้าเยี่ยมชมที่พัก ที่ทางอำเภอเชียงกลาง เตรียมไว้ให้กับผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยว ได้พักผ่อนแบบโฮมสเตย์ ในตอนค่ำได้ร่วมงานเลี้ยงต้อนรับที่หาดทรายลำน้ำน่าน ที่แก่งสมาเก้าบั้งที่อยู่ห่างจากบ้านตึ๊ด ที่ทางอำเภอเชียงกลางได้เปิดเป็นโฮมสเตย์ให้แก่นักท่องเที่ยว ได้พักผ่อนและร่วมสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชน หลังจากพักผ่อนหนึ่งคืน รุ่งขึ้นคณะเดินทางได้ร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้าที่บ้านตึ๊ด และออกเดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาทภูผาม่าน และสัมผัสกับธรรมชาติในรูปแบบของการเดินป่า และชมธรรมชาติที่สวยงาม ตลอดทางที่หาดูได้ยาก ตลอดระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ซึ่งเมื่อไปถึงดอยภูผาม่าน ซึ่งเป็นจุดสูงสุด นอกจากจะได้นมัสการรอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังมีถ้ำต่างๆและธรรมชาติ มองเห็นลำน้ำน่าน ทอดตัวยาวตลอดเส้นทาง ผู้ที่มีใจรักในธรรมชาติต้องอยากมาร่วมสัมผัส และเที่ยวชมความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์เด่นของภูผาม่านแห่งนี้ นักท่องเที่ยวที่สนใจอยากสัมผัสกับธรรมชาติของเส้นทางท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์สามารถติดต่อได้ที่อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน หรือท่านร้อยตรีชยันอยู่สวัสดิ์ในอำเภอเชียงกลาง โทรศัพท์ 054-797-255